รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนรถไฟลอยน้ำที่ลพบุรีสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
รถไฟมีหลายแบบ
รถด่วนขบวนสุดท้าย แววดัง
หัวจักรไอน้ำบนดินใต้ดิน
อดีตขบวนรถไฟที่วิ่งจากหัวลำโพงผ่านสระบุรีลพบุรีไปอำเภอบัวใหญ่และหนองคายจะวิ่งบนรางบนดินแต่เมื่อเกิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นมาน้ำท่วมจึงยกรางรถไฟขึ้นเหนือน้ำ
ฉันมองตามรถแล่นสุดตา พูดรถดังมา มันบาดใจ
ดังนั้นจึงดูว่ารถไฟวิ่งอยู่บนน้ำการนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงจัดขบวนรถพิเศษเฉพาะเสาร์อาทิตย์นำนักท่องเที่ยวนั่งรถไฟมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ชมความงามของธรรมชาติและซื้อข้าวซื้อของแบบเช้ากลับเย็น
ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่า
ซึ่งก็เปิดให้จองตั๋วกันตั้งแต่พฤศจิกายนปลายปีถึงต้นปีของทุกปี
ขึ้นรถไฟมาจากบ้านนอกมาถึงบางกอกมาเจอสาวชาวกรุง
รถไฟลอยฟ้ารถไฟลอยน้ำ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ารถไฟบนดินรถไฟใต้ดินรถไฟลอยฟ้าและรถไฟลอยน้ำล้วนมีความงดงามอยู่ในตัวของมันครับ
รถไฟลอยน้ำแปลกจริงหนอ
เมื่อมาเมืองลบ ก็พบแต่สิ่งดีๆเอาดูโน่นดูนี่เขาที่สิ่งไม่ดีละมันมีนิดเดียว เมืองลิงน่ารักอยากพักใจไว้กระเดียวช่างถูกใจไปเสียจริงเจียวกลับมาแลเหลียวเมืองลพบุรี
<laughs>
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเชิญทุกคนไปลองนั่งรถไฟลอยน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนโชคดีของพี่น้องเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปีนี้น้ำเต็มร้อยที่ลพบุรีและสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
คาบเกี่ยวถึง2จังหวัด
ลพบุรีและสระบุรี
สระบุรี ที่รักดังดวงชีวา
น้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ดุจดัง
น้ำพระทัยจากในหลวง
โชคดีของผู้ใช้น้ำปีนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ตั้งอยู่ณจังหวัดสระบุรีและลพบุรีมีน้ำเต็ม 100%
ฤดูแล้งวางแผนไว้น้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมรักษาระบบนิเวศผลักดันน้ำเค็ม
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนขนาดใหญ่มีความจุน้ำ960 ล้านลูกบาศก์เมตร
เขื่อนป่าสักป้องกันบรรเทาอุทกภัยช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเก็บกักไว้ได้960 ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือครึ่งหนึ่ง
น้ำจะถูกผันมาท้ายเขื่อนจนถึงเขื่อนพระราม 6 อยุธยาจากนั้นซีกซ้ายจะผันเข้าคลองระพีพัฒน์ไปสระบุรีปทุมธานีฉะเชิงเทราสมุทรปราการรวมถึงอ่างเก็บน้ำบางพระที่ชลบุรี
ระบายออกไปมีหลักการไม่ให้เกิดผลกระทบด้านท้ายผ่านน้ำมากมายปีที่แล้วไม่ทำให้เกิดอุทกภัย
ขอให้ทุกท่านได้รับประโยชน์เต็มๆจาก
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเป็นความโชคดีของผู้ใช้น้ำจากเขื่อนนี้อีกปีที่มีน้ำเต็มปรี่ 100% ครับ
ขอให้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จงเจริญจงเจริญ
มามะคนดีสระบุรีของเราถิ่นนี้เป็นภูมิลำเนาที่พวกเขาอยู่มานานปีไทยยวนก็มีด้วยเนอคนพูดเนอก็ยังมากมีอุตสาหกรรมเกษตรกรรมทำกันดีดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณเมื่อน้ำมีทุกชีวิตเป็นสุขเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สระบุรีลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมทำกันดีดี